คลิปนี้จะพามาเบิ่งบรรยากาศน้ำเทินนะครับ แถวๆ เขื่อน หรือว่าโรงไฟฟ้าน้ำเทิน 2 เป็นช่วงรอยต่อ แถวนี้อยู่ที่บริเวณรอยต่อระหว่างเมืองยมราชกับทางขึ้นไปเมืองนากายนะครับ แขวงคำม่วน สปป.ลาว ช่วงไปก็เป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีเลยครับ ฝนตก ดินดำน้ำชุ่ม ภูเขาป่าไม้เขียว น้ำก็ยังเป็นสีแดง เพราะว่าฝนก็ยังตก แต่เท่าที่ผมสังเกตนะครับ แถวๆ แขวงคำม่วน เมืองยมราช <coughs> เมืองมหาชัยนี่ ฝนสิตกบ่ตกแฮง แต่ว่าสิบ่ค่อยมีพายุหรือว่าลมแรงนะครับ สาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องของแถวนี้มีภูเขาสูง ภูเขาสูง เทือกเขา ภูเขายาวตลอดทั้งแขวง เกือบทั้งแขวงเลยนะครับ ทำให้ฝนนี่ตกปรอยๆ หรือว่าตกแฮงๆ นี่ก็ แต่ว่าพวกลมพวกหยังจะบ่ค่อยมีรุนแรงนะครับ ก็เป็นข้อ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ อันนี้ก็พามาเบิ่งเขื่อนไฟฟ้าเนาะครับ แต่ว่าบริเวณตรงนี้เขาให้รถเข้ามาจอดได้นะครับ เขามีที่จอดรถให้ แล้วก็ชมความงามหรือถ่ายบรรยากาศด้านหน้าของตัวโรงไฟฟ้าพลังน้ำ พลังงานน้ำได้เนาะครับ แต่ว่าเขาบ่ให้เข้าไปบริเวณใน ซึ่งผมกับทางคณะก็ได้มาจอดรถแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็ได้พูดคุย ถามข้อมูลบางเรื่องที่เฮาบ่ฮู้ล่ะครับ บ่สนใจล่ะครับ กับน้องๆ รปภ. เขา บางทีเขาก็ฮู้บ้างบ่ฮู้บ้างนะครับ แต่ว่าที่เห็นก็คือความสวยงามของแม่น้ำเทินบริเวณนี้ล่ะครับ จริงๆ แม่น้ำเทินมันจะมีแอ่งใหญ่ เป็นหนองน้ำใหญ่อยู่เมืองนากาย ถ้าดูคลิปของ เตียงคำนากาย หรือว่าผู้ไทดำแอดเวนเจอร์ หรือว่าของหลายๆ คนที่เขาไปถ่ายก็จะเห็นเนาะครับ ข้างบนนั่นนะครับ ภูเขาขึ้นไปนั่นก็เป็นเมืองนากายด้านหลังผมนะ บริเวณด้านหลังตรงเนี้ยไปขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นเมืองนากาย มีแอ่งน้ำ มีหนองน้ำ แล้วก็มันก็สิหน้าฝนมันก็สิน้ำฝนไหลลงมานำแน่ น้ำจากน้ำเทินข้างบนนั่นล่ะครับ ไหลลงมาเป็นสายน้ำเทิน เขาก็เอามาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ เป็นบริษัทของฝรั่ง หรือของคนไทยก็บ่แน่ใจ แต่ว่าไปเช่า ไปรับสัมปทาน บ่แม่นไปเช่าเนาะ สัมปทานจากรัฐบาลลาวเพื่อผลิตไฟฟ้าส่งมาขายทางประเทศไทยบ้างนะครับ ถามว่าภูเขาแถวนี้ส่วนใหญ่ที่เมืองคำม่วนนี่จะเป็นภูเขาหิน หินใหญ่ๆ หินอันนี้เลยนะครับ แต่ว่าแถบๆ ตรงที่เขาผลิตไฟฟ้านี่เริ่มเป็นภูเขาที่มีดินผสมแน่ สังเกตได้จากต้นไม้เนาะครับ มีต้นไม้เกิดขึ้นหลาย ต้นไม้น้อย ต้นไม้ใหญ่เกิดนำภูเขาหลาย บ่คือแถวกลางๆ เมืองมหาชัย ออกมาทางท่าแขกนี่ส่วนใหญ่สิเป็นภูเขาหินเนาะครับ เป็นหินก้อนๆ ข้อดีก็คือพวกนี้ทำให้น้ำใสนะครับ น้ำใสเขียวเป็นสีเขียวมรกต สีฟ้าครามปานน้ำทะเลนะครับ ในยามหน้าที่บ่แม่นหน้าฝน หรือว่าหลังฝนตกไปประมาณ 2-3 มื้อก็ใสมรกตเขียวงามแล้วครับ น้ำแถวนี้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อเฮาไปมันเป็นช่วงยังฝนตกอยู่ น้ำมันก็เลยบ่ใสงามปานใด ก็เป็นความสวยงามของวิวทิวทัศน์เนาะครับ เก็บมาฝาก เพราะว่าแขวงคำม่วน เมืองมหาชัย วัดบ้านแตนนี่ก็ ผมก็ไปทอดเทียนพรรษากับหลวงพ่อพระครูที่อำเภอกุสุมาลย์เนาะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้ว เพิ่นก็พาเดินทางไปชมเขื่อนน้ำเทิน เขื่อนผลิตไฟฟ้าน้ำเทิน 2 ทุกปี ปีหน้าก็ไปช่วงเข้าพรรษานี่ก็คิดว่าอาจจะขึ้นไปลองเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งถึงเมืองนากาย หรือจะเปลี่ยนที่พักนะครับ ปกติจะพากันพักอยู่ที่ วิวเทิร์นรีสอร์ทอยู่เมืองยมราชนะครับ วิ่งมาแม่น้ำเทิน เขื่อนน้ำเทินนี่ก็หลายกิโลเติบอยู่ครับ เกือบจะ 20 กิโลเนาะครับ เส้นทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ วิ่งจากเมืองท่าแขกออกมาทางนากายหลักซาวนะครับ ถ้าซ้ายแล้วก็มันสิมีแถวตรงเมืองยมราช ขวามือมันสิมีแยกออกไปชายแดนประเทศเวียดนามได้เนาะครับ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายอยู่ครับ แหล่งท่องเที่ยวหลาย ธรรมชาติสวยงามนะครับ ผู้ใดอยากไปเที่ยวก็สามารถไปได้นะครับ เส้นทางหมายเลข 12 เนี่ยมันสิผ่าน ก่อนถึงเมืองยมราชมันก็สิผ่านที่แหล่งท่องเที่ยวที่ดังๆ ที่มีชื่อเสียงก็ท่าฝรั่งวังสีคามเนาะครับ แล้วก็ถ้ำนางแอ่น ถ้ำอิหยังอีกหลายหลายอยู่ครับ เส้นทางในการท่องเที่ยว ก็มีทั้งท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ และก็ท่องเที่ยวแบบโลดโผนแบบมีเดินป่าโหนสลิงจั่งซี้นะครับ ก็มี สามารถไปได้นะครับ แล้วก็สามารถเดินทางไปกับนครพนมกับเมืองแถวนี้ได้ใน 1 วันได้สบายๆ นะครับ บ่ไกลกัน เฉพาะเมืองยมราชวิ่งกลับมานครพนมนี่ น่าสิประมาณ 60 กว่ากิโลเองมั้งครับ ติดต่อพวกโรงแรมแถวนครพนม เขามีรถตู้วิ่งบริการอยู่ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนไทยที่อยากจะไปเที่ยวแถวนี้ก็สามารถไปสัมผัสได้นะครับ โดยเฉพาะแขวงคำม่วนนี่ขึ้นชื่อในเรื่องของภูเขา ภูเขายาวเป็นเทือก คล้ายๆ ที่เฮามองไปคือจั่งเห็นประเทศลาว คือจั่งเทือกเขาภูเขาควายนั่นแหละครับ ยาวทั้งแขวงเลยนะครับ ธรรมชาติภูเขาหินนี่ยังมีหลายนะครับ ทั้งหมดก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าของโรงไฟฟ้าน้ำเทิน 2 เนาะครับ เอามาฝากเพื่อนๆ ผู้ติดตามช่องภีม สวนบักกุลา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ